ทุกคนจำ saiko no sutoka ได้ไหมฮะ ตอนนี้รีวิวถล่มทลายยิ่งกว่าเดิมอีก เกมนี้มีการอัปเดต fan service และฉากจบที่แท้จริงแล้วฮะ ฉะนั้นเราจะพลาดได้ไง ลุยกันเลย อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมตอนนี้เกมนี้มี ending แล้วฮะ 9 อัน ซึ่งขอบอกว่าแต่ละอันโคตรยากเลยกว่าจะได้มาเอาล่ะ ไปลุยเลย อู้มีโหมดใหม่ด้วย Jesus Christ เอ็งยังเป็นมนุษย์อยู่เปล่าวะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าร่างนี้น่ากลัวที่สุดแล้วฮะ เจอร่างเมื่อกี้ไปกูผวาเลยแม่มเอาล่ะ normal mode ก็พอครับผม ถ้าผมเล่นอันแรกไปผมคิดว่าสติของผมน่าจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วฮะ ถ้าเกิดจะเล่นให้จบอ่ะ
先輩。
แล้วก็จากตอนที่แล้วเราดูฉากนี้ไปแล้วนะครับผม ฉะนั้นผมขออนุญาต skip ตอนนี้นะทุกคนเอาล่ะกลับไปตอนที่เราได้วิ่งไล่จับกับนางเลยแล้วกันไม่อยากเชื่อว่าผมต้องเอาตัวเองกลับมาอยู่ในสถานการณ์นรกนี่อีกแล้ว เวรกรรม เอาล่ะอู้รูปอันนี้นางวาดเองเหรอเนี่ย แหมผมนี่หล่อจริงๆเว้ยเอาล่ะคราวนี้มันอัปเดตแล้วผมอยากรู้ว่า เราสามารถรอจนกว่านางจะเปิดประตูเข้ามาหาเราได้หรือเปล่าไปก็
本当によかった。
อะหวัดดีลูก แหมไม่ได้เจอกันนาน มันทำอะไรผมเนี่ย
俺がいなく
คิดถึงฉันหรือเปล่า ไม่
俺がいなくて。
นะ no ไม่ผมไม่ว่าอะไรนะถ้าเกิดผมอยากจะหยิบกุญแจเนี่ย แต่ถ้าเกิดจำไม่ผิดถ้าเกิดผมหยิบกุญแจปุ๊บ นางล่ำผมแน่เลย โอเคเหมือนว่ารอบนี้นางจะไม่ทำอะไรแฮะขอบใจมากลูกกูว่าแล้วได้โปรดอย่ากินตับหนู please นางทำอะไรผม แกโง่หรือเปล่าเปล่า พยายามออกจากที่นี่
掴んでごらん。
Come and get it ขอบใจ
それを取る先輩。
มีหอยหลอดมีเล่นวิ่งไล่จับด้วย
ほら。
สนุกไหมเฮ้ย แกเป็น saiko กลับมานี่สนนะเราอ่ะแม่ม เอากลับมาคืน please ผมสามารถขโมยจากนางได้
それ。
อันนี้นางล่อเราเข้ามาในห้องนี้เหรอ ยับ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 มันล่อผมเข้ามาติดกับดักเต็มๆเว้ย อย่างน้อยนางก็เอาผมมาใส่ไว้ในกุญแจพร้อมกับกุญแจในห้องนี้เนาะ อะไรถีบประตูสองรอบแล้วเดี๋ยวรอนางออกมาขอโทษแล้วกันเฮ้ยโย
私は脱出すること。
อะไรเราทำอะไรนางได้ปะเราผลักนางได้ ผลักแล้วเกิดอะไรขึ้นข้าม ใจเย็นใจลุกใจเย็นใจนั่นโอ้โห
許さない。
ได้โปรดจะแทงกู
ごめんな。
โอเค อ๋อเหมือนแมวเลยเว้ยลูบปุ๊
ごめんな。
บหายโกรธเลยอ่ะเหมือนแมวเป๊ะเลยห้วย วิ่งไม่ได้แล้วทีนี้ตอนนี้นางขี่หลังผมอยู่
先
ขี่ได้นะลูกแต่ช่วยเอามีดห่างๆคอหน่อยโอเคนะ โอ้กุญแจ perfect ฮะเดี๋ยวไปโยนทิ้งไว้แถวนี้ก่อน อย่าให้นางเห็นเดี๋ยวนางกด โยนกุญแจทิ้งไงเนี่ย
その鍵をください。
เอากุญแจนั่นมาเอาไป
その鍵をください。
ให้ ให้ฟรีให้ฟรี
許さない。ほら、掴んでごらん。
เล่นอย่างนี้แล้ว โอ้ย เล่นอย่างนี้ใช่ไหม tackle tackle กระโดดพุ่งเหลาใส่หลังนางนั่นแหละพุ่งเหลา
許さない。私は脱出することを許可しない。
นางเตะแก้วตาดวงใจผม อ้าว ลิตเติ้ลพุทธตัวนี้อุตส่าห์รอดจากยุคจุลาสสิกจากอุกกาบาตตกมาได้ไม่จะทำให้มันสูญพันธุ์อีกรอบหรือยังไง นัก saiko เฮ้ย saiko ไปไหนนะ โอ้ ทำไมตาแดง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 อย่าไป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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราคุยกันได้เราคุยกันได้ตอนที่แล้วเพิ่งเคลียร์กันจบ รอบที่แล้วกูไม่ได้วิ่งหนีอีหอยลาดรอบที่แล้ววิ่งไปซื้อ grocery God damn it อ้าวมีอะไรโยนใส่นายได้ปะเนี่ยเอาโพเดียมเธอได้มีโพเดียมหรือเปล่าเห็นชัดเจนว่าหลบอยู่ตรงนั้นออกมา เมื่อไหร่จะหายบ้าเอา โอเคค่อยชั่วหน่อย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ หล่อนปล่อยปีศาจออกมาแล้วใช่ไหม
コード知りたいですか？
เธออยากรู้โค้ดหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ใหม่อยากรู้อยากรู้อยากรู้บอกหน่อย
教えてあげます。
จะบอกโค้ดให้
勘弁させて。
โอเค
忘れてた先輩。
God damn it ถ้าเกิดลืมแล้วจะทำให้คุณสงสัยทำไมวะเนี่ยฮะนี่เนี่ยลงไปนอนเลยไป ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวรูปเดี๋ยวก็หายโอเครูปหายอย่าโกรธนะ อย่าปาดแขนกูด้วย please
ごめんね。
เลือดทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเยอะเลยฮะถ้าเกิดแบบไม่ติดที่ว่านางเต็มไปด้วยเลือดของเพื่อนสนิทของไอ้ผู้ชายคนนี้เลย เอาล่ะ ผมรู้นะว่านี่ค่อนข้างจะเสี่ยงครับผมแต่ผมมีบางอย่างอยากลองถ้าเกิดผมผลักนางแล้วก็ลูบนางเรื่อยๆผลักลูบๆไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นฮะผมคาดเดาได้ว่าจะโกรธแหละแต่พอโกรธแล้ว react นางจะเป็นยังไงนี่ผมสงสัยอยู่ นี่เนี่ยผลัก
痛い先輩。
ลูบผลักแล้วลูบผลักแล้วลูบ ลูบโอ้
私は警告したよ、先輩。
ไข่เกือบกระเด็นมาอยู่ตรงคอ ห้องครัวนี่อีกแล้ว ห้องครัวนี่อีกแล้ว นางจะฆ่าฉัน กูรู้ว่านางจะฆ่าแต่กูทำไงได้เอาละวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนอีหอยหลอดก็วิ่งวนเข้าไว้วิ่งวนเข้าไว้ขู่แบบเดิมก็ได้ถ้าเกิดมึงยังตามกูอีกกูจะตัดไข่ตัวเองทิ้ง น้อยไปกูขอโทษที่ผักผักถูถูอีหอยหลอดเอ้า ได้กูออกไปเถอะ โอเคน้องคนดีกลับมาแล้วก็ยังชั่วหน่อย power หายอีก
それが痛い先輩。
มันเจ็บมากเซนไปก็หล่อนทุบกระจกง่ะ เพราะว่าผมพานางไปห้องพยาบาลดีกว่าฮะแม่งก็แบบผมก็ต้องไปห้องพยาบาลเองเหมือนกันครับผม เอาได้โปรดอย่าลากกูอย่าลากกูกระเศษแก้วไซโก เอา เศษแก้วอูหลัง
どうする？
เปลี่ยนกูเป็นนารูโตะหรือยังไงวะไอ้เจ้าเม็ดสายฟ้าเนี่ย น่าต้องเป็นรอยเนี่ย อ๋อนางเหยียบแก้วนางก็เจ็บเองเลยฮะรอบนี้
それが痛い先輩。
อย่างนี้ค่อยแฟร์แล้วก็แบบนางดูเหมือนคนขึ้นมาหน่อยครับผม ก็ยังชั่วหน่อย สัญญาได้ไหมว่าจะอยู่กับฉันคือแบบมึงจะมาให้กูออกไปช้อปปิ้งหางานทำหรือว่าซื้ออะไรกินเลยใช่ไหมกูต้องทำ YouTube นะไอ้หอยหลอดแล้วก่อนอื่นเลยเราต้องหากุญแจเปิดไฟที่นี่ก่อนครับผมเพราะมันมืดไปนิดนึงแฮะ อ๋อแล้วก็ห้องน้ำลองไปเช็คดูซิว่าตอนนี้เราเห็นนางขี่คอแล้วได้เป๊ะๆยัง <laughs> ตัวละครผมไม่ค่อยจะช็อกจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเนาะยิ้มหน่อยสิเพื่อน
置いていかない先輩。許さない。許さない。
ไม่มีใครอยู่ขี้อยู่ลูกกูขี้อยู่
許さない。
ไซโกพี่ขี้อยู่น้อง ล็อกประตูสิไอ้เปรต โอ้แต่นางไม่ทำอะไรผมแฮะอันนี้คือปลอดภัยปะเนี่ย ไอ้ ใจเย็นใจเย็นกูหนีไปไหนไม่ได้อย่าทำกูตายคาส้วม saiko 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 พี่ติดอยู่ในส้วมออกไปไหนไม่ได้คนดีออกมา คนดีคนดีออกมาเถอะคนดีคนดี ปิดประตูปิดประตูอัดได้ปะปิดประตูคนดีโผล่มาเถอะน้อง ผลักล้มคาส้วมเลยแบบ
しようよ。
มาเล่นเกมกัน แต่เทคเป็นสี ใจเย็นไซโก อันนี้ตาย ตายเลยเวรกรรมนางนี่เถื่อนขึ้นเยอะเลยแฮะ ไม่มีความปาดีเลยแต่อย่างน้อยเราก็มีวิธีทำให้นางใจเย็นได้แหละฮะนางโกรธปุ๊บก็ลูบเลยคิดซะว่านางเป็นแมวตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคเอาล่ะผมว่าถ้าเกิดผมอยากได้ฉากจบดีๆผมน่าจะต้องเก็บโน้ตพวกนี้ให้ครบฉะนั้นผมถือสมุดนี้ไปก่อนดีกว่าขั้นแรกเราจะถือสมุดนี้ไปเก็บโน้ตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโรงเรียนนี้ แล้วค่อย จัดการเรื่องหากุญแจแล้วก็หนีออกจากที่นี่ครับผมซึ่งนั่นน่าจะใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมงฉะนั้นติดตามและถูกใจสำหรับความทรมานของผมฮะ
そんなに
เอ้าไดอารี่ของหล่อนเหรอ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
なんでそんなことをするの？
เอ้า ผมแอบอ่านได้เลย What? ไม่ใจเย็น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  อีกแล้วกูแอบอ่านไดอารี่นิดเดียวเองเอาไดอารี่หล่อนมาเอาไดอารี่หล่อนคืนมารู้อยู่นะว่าแบบไดอารี่เป็นของส่วนตัวของสาวๆ
無駄だよ。
แต่ ถ้าเกิดกูไม่อ่านแล้วกูจะปลดล็อก ending ดีๆได้ไง
時間無駄だよ。
โอ้โหเลือดอาบกูยังมีชีวิตอยู่ได้ไงเนี่ย ไม่ได้แอมหรอกกูเตรียมตัวไว้ก่อนละ
は
นี่แหละที่เขาเรียกว่าการเรียนรู้จากรอบที่แล้วฮะ รอบที่แล้วโดน jump scare แบบเดี๋ยวเปิดตู้ให้นะ What the fuck วิญญาณแทบหลุดจากร่างอ่ะนี่อีกอันนึง พอยังชั่วหน่อย หมายความว่าไงเนี่ยปีศาจใครเก่งญี่ปุ่นอ่านบรรทัดล่างให้ผมหน่อยครับผมแปลไม่ออกแฮะมันเขียนว่า monster สัตว์ประหลาดมันหมายถึงใครวะที่เป็นสัตว์ประหลาดโอเคตรงนี้ก็มีโน้ต ชั้นหนึ่ง ชั้นล่างหนึ่งชั้นบนหนึ่ง เฮ้ยแล้วตรงนี้ออกมาได้แล้วแบบ นี่ลงเป็นโรงเรียนที่มืดที่สุดที่กูเคยเห็นมาเลย นี่โรงเรียนที่ไหนเนี่ย อ่ะโน้ตอีกอันหนึ่ง อันนี้ตอนนางยังเนิร์ดอยู่ใช่ปะคือก่อนที่นางจะคลั่งอะแหละ แขนดำๆดึงนางไว้ทั้งแขนทั้งขาแล้วก็มีตัดขาดตรงกลางอันนี้คือนางฝันไปหรือว่าที่นางคิดอยู่ในหัวก็คือแบบทุกคน คิดไม่ดีกับนางวะเนี่ยไม่ว่าทางไหนก็ตามฮะตอนนี้นางอยู่ในสภาพนี้แล้วชีวิตลำบากแล้วพวกทั้งพวกมึงทั้งกูแหละใครก็ตามที่บูลลี่นางครับผมชีวิตมึงลำบากแล้วชีวิตกูด้วย
かかったドアの鍵が欲しいよ。多分私で開けてもいいけど、その前に
เล่นเกมเล่นเกม
ゲームをしよう。最初はグー、
โอเคเป่ายิงฉุบ
じゃんけんぽん。うん。
เสมอเวรกรรม
あいこでしょ。勝った。
เว้ย
これは違う。コード知りたいですか？
หล่อนจำไม่ได้อยู่ดีแหละ
考えさせて。グー。それが何だった
9 x x x
？7。
97
それが何だった？忘れてた先輩。
นางบอกโค้ดเอง 2ตัวเลยว่ะ
大丈夫じゃない先輩。
ขอบใจมาก saiko อัปเดตแล้วไอ้นี่นิสัยดีขึ้นเยอะเลย97จดไว้ก่อนอ๋อแล้วก็ในขณะที่ผมจดโน้ตฮะทุกคนดูสภาพผมกับนางรอไปกันแล้วกันรอบที่3ฮะถ้าเกิดผมไม่ชนะสักรอบผมจะหาว่านางโกงแล้ว
最初はグー、じゃんけんぽん。
เฮ้ ขอนเหมือนเดิม
あいこでしょ。
ขอนเหมือนเดิม
あいこでしょ。
ขอนเหมือนเดิม
あいこでしょ。
อีนี่ขี้โกง เว้ย
あいこでしょ。
Yes เอากุญแจมา
やめて。
เอากุญแจมา
ああ、はい。あ、このままただ渡すと思ってるの？
อีนี่เอากุญแจมา saiko โอ้ว่าแล้วกับดักแม่มแล้วกุญแจ
ねえ、先輩。
กุญแจ
ここで行かせてたらどうする？
นายยังถือกุญแจอยู่ฮะผมว่าผมน่าจะยังมีโอกาสอยู่ saiko กูขอกุญแจคืน please let me please นะกุญแจอยู่ปะไม่อยู่แล้วเวรกรรมโอ้ยังอยู่เว้ยอันนี้คือกุญแจที่ไหนเนี่ย ห้อง D2 ไหนบอกว่ากุญแจแบบประตูโรงเรียนนางนี่ หลอกลวงต้มตุ๋นเอาล่ะถ้าเล่นแบบนี้ผมว่าผมต้องใช้เวลานานเป็นชาติแน่นอนเลย
どうした？
ฉะนั้น ผมจะปล่อยให้นางโกรธแล้วก็ไม่เอากุญแจแล้วฮะผมว่าผมจัดการเรื่องโน้ตให้เสร็จก่อนดีกว่าทำทีละอย่างครับผมไม่เล่นด้วยแล้วอีหอยหลอดกูงอนกินเวลากูเหลือเกิน โอ้โห เตียง
僕せいなの？ゲームをしようよ。
เล่นเกมอะไรลูกซ่อนแอบเหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อนางบาดเจ็บนางเลยเข้าไปนอนพัก มีด้วยเหรอเนี่ย ให้กูเข้าไปอี saiko ให้กูเข้าไป เฮ้ยแต่ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่ผมน่าจะแบบไปเก็บของนี่หว่ากูก็แบบโอ้ยสมองใช้สมองสิ เอาล่ะนายยังนอนอยู่ปะยับนายยังนอนอยู่ฮะจังหวะนี้น่าจะเหมาะที่สุดละเอาล่ะนี่ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วฮะแล้วผมก็หาโน้ตเจอแล้วสัก5อันแล้วเอาล่ะในเมื่อตอนนี้นางไม่ทำอะไรผมก็ มาดูโน้ตนี้ดีๆดีกว่าฮะผมอ่านไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวข้างบนนี้ครับผมใครอ่านออกแปลให้ฟังหน่อยดิแต่ที่แน่ๆฮะเหมือนนางจะฝันหวานจริงๆว่ะ เอาล่ะผมไม่มีโน้ตบุ๊กที่เก็บด้วยฮะ ก็ต้องจำตำแหน่งไว้ละกันว่ามีอยู่ตรงนี้อันนึงแล้วก็เหมือนจะมีอยู่ในห้องน้ำนี่อันหนึ่งฮะ ปึ๊บห้องน้ำนี้ก็คือเหมือนว่านางจะเครียดแล้วมีปีศาจอะไรสักอย่างเข้ามาข้างหลังแหละ เพราะว่านางโดนปีศาจสิงแน่นอนครับผมแต่ผมชอบนางเวอร์ชันใส่แว่นมากกว่าแฮะ หน้าตาดูสดใสกว่านี้เยอะเลยฮะแบบทรงผมเปื้อนเลือดเนี่ยอย่างเงี้ยไม่สเปคผมอย่างแรงเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมน่าจะเจอโน้ตหมดทุกอันแล้วฮะแล้วก็ผมจำไว้แล้วด้วยว่าแบบแต่ละใบอยู่ตรงไหนมั่งฉะนั้นรอบนี้น่าจะ speedrun จบแล้วแหละฮะ จะได้ไปหากุญแจแล้วก็ออกจากที่นี่สักทีเอาล่ะอีก2อันน่าจะอยู่ตรงทางเดินยับเหลืออีกอันเดียว น่าอยู่ชั้นบนในห้องผมลืมตำแหน่งเล่มสุดท้ายเวรกรรม โถงทางนี้เดินไปสุดหันซ้ายใช่ป่าวะ ใช่ปะ ไม่ใช่นะมันของตาที่ใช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 ่ ครบเอาล่ะ saiko พี่เจอสมุดโน้ตครบแล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย น้อง saiko นั่งหายไปไหนวะบั๊กเหรอ saiko ผมต้องสมุดโน้ตยื่นให้นางนะ quest มันถึงจะเสร็จแต่นางหายไปไหนอะ โกะลูก เกม crash โอ้ AI bug ละเกม crash แน่เลยโอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์ได้จังหวะอย่างดีแม่ม ต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ยเอาล่ะผมเก็บได้ครบ7อันแล้วนะน้อง saiko อยู่ข้างหลังนี่แหละครับผมได้เวลาแล้ว
コード知りたいですか？
เอาสมุดได้ปะไม่ต้องถามเรื่องโค้ดจะเอาสมุดปะ
番号教えてあげます。
อยากรู้เรื่องโค้ดหรือเปล่า
考えさせて。
เอาสมุดเปล่า
忘れてた先輩。
เอาสมุด
その日記をちょうだい。
นี่อ่ะให้ เปิดดูซะข้างใน ซึ่งละสิ
私のこ
ยูเลยแคร์
ないね。多分今ならあなたを手伝うけど先輩。番号教えてあげます。
Yes จะบอกโค้ด
考えさせて。
เตรียมจดเตรียมจดเตรียมจด
3。
3
考えさせて。
3ฆ่า What
大丈夫か？
โอเคก็บ้าละ
先輩。
What กู ใช้เวลา20 นาทีนั่นน่ะโอ้ย saiko มารออีกรอบ เอานี่ไดอารี่รออีกรอบแล้วกัน
その日記をちょうだい。番号教えてあげます。考えさせて。4。
4
考えさせて。
4 4 4แล้วไงต่อ
7。
7
考えさせて。
4 7 4 7 4 7เร็วเร็ว
5。
4 7 5
考えさせて。0
0 thank you
4
4 7
7
5 0
0。
4 7 5 0
心配しない
4750เอาจริงอะสำเร็จแล้วใช่ไหมสำเร็จแล้วใช่ไหมโอ้ my god thank you มากน้อง ถึงแม้กูจะมาติดอยู่ที่นี่เพราะว่าเหตุผลเดียวก็คือนางนี่เหมือนเดิมแต่อย่างน้อยผมก็สามารถออกไปที่นี่ได้แล้วฮะโอ้ยแบบนี้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยก็ยังชั่ว
ちは
ฮะล่ะ
先輩。
กอดไดอารี่นั้นไว้แน่นๆนะลูก มันเป็นของที่มีค่ามาก4750โอเค4750 4750 4750อุ้ย thank you หลายๆลูก โอเคได้กุญแจแล้ว ได้เวลาวิ่งออกจากที่นี่ ได้เวลานี้ ไปแล้วกู ไปละ ลาก่อนไซโยนาระ ปิด ล็อกนั่นแหละ saiko What? No!
先輩。
Good ending. What do you mean good ending? ลองอีกรอบแล้วกัน แล้วเอาล่ะมันมี3 ending ที่เป็นไปได้ของโหมดนี่ครับผมเชื่อว่าอีก2อันยังไงมันก็ต้องดีกว่าเมื่อกี้ น้องโดนแทงไส้แตกเลยนี่หอยหลอดผู้พัฒนาเขาบอกมีฉากจบที่นางไม่ตายอยู่ไม่ใช่เหรอวะที่ไม่มีใครตายเนี่ย ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วเลยฮะโอ้โหไส้แตกตายแบบทรมานเหลือเกิน โคตรน่าสงสารเลยผมอาจจะต้องใช้ไกด์แล้วแหละขออ่านแป๊บโอ้โหวิธีให้ได้ best ending ก็คือไม่ทำให้นางโกรธเลยแม้แต่ครั้งเดียว เอาจะทำยังไงวะเอ้ยไม่น่าเกิดเป็นไอ้พวกอยากรู้อยากเห็นเลยเอาล่ะก็มาลองดูแล้วกันครับผม skip ไปตรงนั้นอีกรอบเลยละกันมาดูว่าผมจะเสียเวลาอีกกี่ชั่วโมงครับเพื่อที่จะได้ ending นั้น นั่นแหละ
痛い
นั่งถือสมุดอยู่ใช่ปะ นั่งถือสมุดอยู่แล้วตัวหนังสือเป็นสีชมพูผมว่าน่าจะโอเคอยู่ละมั้งรอบนี้ ไปเอาล่ะ best ending กูกราบกูกราบ โอ้ ไม่
ヒル先輩。
เล่นแต่ละรอบใช้เวลาอย่างต่ำก็15 นาทีอะ เอาล่ะผมไม่อยากใช้วิธีนี้นะครับผมแต่ผมต้องไปอ่านไกด์แล้วซึ่งเขาบอกว่านอกจากที่เราจะต้องทำให้นางใจเย็นแบบที่สุดที่เย็นได้ไม่พอฮะเราจะต้องแบบ ให้นางถือกุญแจประตูออกแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าประตูอะไรสักอย่างหนึ่งของมันนี่แหละเอาเป็นว่าที่ผมสรุปได้ก็คือผมจะต้องให้นางแย่งกุญแจหลังจากที่ผมเปิดกุญแจได้ในนั้นมาแล้ว อีหอยยากไปปะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ที่สุดผมไม่อยากใช้ไกด์เลยนะ อ่ะ อ๋อแล้วก็รอบนี้นางบอกรหัสผมมา3ตัวแล้วฮะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งค่อนข้างจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกผมแค่ ไม่อยากจะเดาให้นางหงุดหงิดเล่นครับผมเดี๋ยวมันจะเสี่ยง
今ならあなたを手伝えると思う。
โอเคช่วยบอกรหัสมาหน่อยน้อง please นี่3 ชั่วโมงแล้ว
それが何だった。うん。
อืม
うん。
อืม
それが何だった。うん。それが何だった。
กลอตา
うん。
นี่3 ชั่วโมงแล้วลีลาอยู่นั่นแหละ
6、8、
8 1
1。
โอเคหวังว่านางคงจะอารมณ์ดีพอนะ3 6 8 1
ずっと一緒にいるって
สัญญาได้ไหมว่าจะอยู่กับฉันอ่ะฮะสัญญาแต่เอากุญแจไป
その
เอาไปเอาไปเอาไปไม่แย่งด้วย
バカゲーなの。
ขอยังชั่วหน่อยเอาล่ะสาธุขอให้เป็นไปดังที่คิดไว้เถอะเอาไดอารี่ถือไปด้วย
でごらん。
อืม อืม เออนั่นแหละวิ่งไปวิ่งไปลูก เออ นี่อาจจะสำเร็จก็ได้ครับผมนี่อาจจะสำเร็จก็ได้3 ชั่วโมงกูจะสำเร็จสักที yes saiko yes เล่นอยู่นั่นแหละอีหอยเอากุญแจมา
その鍵を
อย่าบอกว่าตาย ปล่อยลูกปล่อย Yes Yes ได้สติคืนแล้วใช่ปะ ได้สติคืนแล้วใช่ปะ ไฮ อ๋อดูหน้าดิ อ๋อ ending นี้เศร้าว่ะ แต่ไม่ต้องห่วงน้อง saiko ได้ best ending ในที่สุด 20 นาที fail ราวๆสัก 15 นาที 4 รอบ แล้วก็แบบเล่นแล้วตายราวๆสัก 3 รอบ แล้วก็แบบเล่นไม่จบราวๆสัก 3 รอบ รวมๆว่า 3 ชั่วโมงอ่ะค่อยคุ้มค่านะครับผมถ้าเกิดไอ้ ending ไส้แตกเป็น ending จริงๆเนี่ยอันนี้ผมคงช็อกไปอีกยาวเลยแหละก็ตามชื่อฮะ อันนี้น่าจะเป็นฉากจบที่ดีที่สุดแล้วแหละนะ เพราะว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่เชียร์อยู่ ผมเคยเห็นคนเชียร์อยู่นะ แบบให้ 2 คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย แต่ประเด็นก็คือ อย่าลืมสิว่านางนี่ฆ่าเพื่อนสนิทไอ้ผู้ชายนะเว้ย มันยากมันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมเชื่อนี่ว่าหลังจากที่ผู้ชายออกไปจากที่โรงเรียนนี่ได้ปุ๊บเนี่ยมันโทรเรียกตำรวจเข้ามาเลยฮะ ส่วนนาง saiko ก็น่าจะนั่งช็อกอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ แล้วก็โดนตำรวจลากไป แล้วก็เอาไปขังไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาเข้าโบสถ์ไปปัดเป่าไล่วิญญาณครับผม ตอนนั้นออกมาก็ น่าโตไปแล้วอะถ้าเกิดมันจะมีฉากจบที่ดีจริงๆ ทุกคนก็คงต้องลุ้นภาคต่อแล้วแหละเกมนี้ฮะ แต่เอาจริงๆ ฉากนี้ก็พอใจแล้วแหละผม มันคงจะดีกว่านี้เยอะถ้าเกิดผมไม่ติดฉากนี้3ชั่วโมงผมคงอาจจะรู้สึกซึ้งกว่านี้เล็กน้อยถึงปานกลางครับผม ก็คิดว่าโทษเวลาเล่นที่มันนานจัดไปแล้วกันครับผม ไม่งั้นก็แบบผมอาจจะใจดำเกินไป แต่ก็นั่นแหละนะเอาล่ะก็ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเหมือนตอนแรกอะ มันจะมีโหมด nightmare ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตครับโหมด nightmare เหมือนว่านางจะมีแผลอยู่ตรงท้อง ผมคาดว่าอี nightmare หรือฝันร้ายนี่น่าจะเป็นแบบ โหมด หลังจากที่นางนี่ไส้แตกกับ ending ที่เราได้ไปครับผมไอ ending ที่แบบนางติดอยู่ตรงกระจกอะ แต่สยองแบบสยองสุดๆเลยเว้ยเอาล่ะเนื่องจากแค่ normal แล้วก็เล่นเมื่อกี้ผมก็จะบ้าตายแล้วครับผมก็ต้องเอา ending อื่นไว้ตอนอื่นแล้วครับผมขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอนี้มันโอเคขนาดไหน แต่ลองเข้าไปดู ending เมื่อกี้แล้วลองวิเคราะห์ดูอีกรอบซิว่าเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ผมจะอยู่เงียบๆอีก
先輩、この鍵が欲しいの。その鍵をください。ごめんね。ごめんね。
แบบช่างน่าเศร้าเหลือเกิน saiko แต่หล่อนไปทำเขากลัวน่ะ นี่แหละฮะยันเดเละและความรักฮะ อย่างที่บอดี้สแลมบอก ความรักมันทำให้ตาบอดอะไรแต่นั่นก็คือทั้งหมดของ saiko ในตอนนี้นะครับ ผมมันมีอีก ending หนึ่งอยู่แต่ว่า YouTube ไม่ให้ดูฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นอันที่โหดน้อยสุดในบรรดาอันที่เหลืออยู่ทั้งหมด 6 อันแล้วแหละฮะเอาล่ะสำหรับตอนนี้ผมคงต้องขอตัวแล้วครับ ผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีฮะ